สวัสดีครับ มื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางของอาจารย์อิ๊ดนะครับ เลขหลักร้อยเข้ามา 10 กว่างวดแล้วนะครับ ล่าสุดนี่เพิ่นจับคู่มาให้พร้อม ตัวเด็ดที่เด็ดนะครับ เลขรูดก็มี ลองไปติดตามเลขอาจารย์อิ๊ดแม่นๆ กันเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาตามเลขตำราเนาะอาจารย์
วันนี้ตำลาวค่ะ วันที่ 17
17 เนาะอาจารย์เนาะ
ค่ะ วันนี้วิ่งรูด
โอ้ วิ่งรูดเลยเหรออาจารย์
วิ่งรูด 9 กับ 8
ครับ 8 บนล่างนะครับ
บนล่างค่ะ 9 กับ 8 นะ วิ่งรูด
ครับผม
แล้วจับคู่ 95 97
ครับ 95 97
90
90
85 87 80
85 87 80
หลักร้อย
ครับผม
570
570
ค่ะ บนล่างนะ กลับด้วย
ครับผม
ค่ะ แล้วไม่มีตัวเน้นให้นะ เอาให้เท่าๆ กัน
ครับ มีตัวเน้นนะอาจารย์เนาะ ตัวหลักร้อยมีตัวเน้นไหมอาจารย์
ฮะ
หลักร้อยมีตัวเน้นไหมครับ
หลักร้อยก็ไม่ต้องตัวเน้นนะ เดี๋ยวให้เขาจับใส่ที่สามตัวแหละ มันเข้ามา 10 กว่างวดแล้วนะ หลักร้อยอ่ะ
หลักร้อยแม่นเนาะอาจารย์เนาะ
ค่ะ
ครับผม
หมอรวยทวนอีกทีแล้วกัน
เดี๋ยวขออนุญาตทวนนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีเลขวิ่งนะครับ วิ่งรูดเนาะ 9 กับ 8 ค่ะ บนล่างนะครับ ให้มา 95 97 90 85 87 80 นะครับ หลักร้อยนะครับ มา 570 เลขหลักร้อยนี่เข้ามา 10 กว่างวดแล้วนะอาจารย์
10 กว่างวดแล้วค่ะ
ครับผม ส่วนเลขวิ่ง เลขรูดนี่ก็เข้าดีไหมครับอาจารย์
เข้าดีค่ะ
เข้าดีเหมือนกันนะครับเนาะ เอาลอง
งวดนี้ก็คงเข้าอีกแหละ
<laughs> อ้าวนะครับ เอฟซี ขอให้มีโชคกับอาจารย์อิ๊ดเด้อนะครับวันนี้นะ
จ้า
ครับผม เดี๋ยวก็ขอขอบคุณอาจารย์หลายเด้อครับเนาะ
ค่ะ
ครับผม
ไม่เป็นไรค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อาจารย์อิ๊ดเราก็เล่นมุกเนาะ เป็นว่าอาจารย์น่าสิเว้าเนาะเพิ่น
เราก็บอกเนาะ
เราคนเว้าน้อยเนาะ
ปิดไว้แต่
เอา เพิ่นเว้าเนาะ บ่เป็นจังสิวางได้เนาะ
ติ
เออ เพิ่นเว้านั่นว่านี่ก็ เอาสิเว้าเล่นนำเพิ่นก็เว้าบ่เป็นนะ
เนาะ เพิ่นเว้า
ก็เลยว่าหมู่ไปนำบ่เล่าบ่ได้
ก็เว้าบ่
เอา ก็เสียดายเนาะ สำหรับอาจารย์อิ๊ด เพิ่นเว้าบ่เก่ง เพิ่นมาฮอดเพิ่นก็ใส่ตัวเลขเลยเนาะ
อีกบาด
เออ
เดี๋ยวสิไปกดออกมาได้
นะครับ ไป ก็สิมีตำลาวนะครับ เพิ่นให้มาแล้วเนาะแม่ตุ้ย
ค่ะ
ตำลาวให้มาแล้วอาจารย์อิ๊ดนะครับ เลขหลักร้อยเพิ่นนี่แม่นนะ เอฟซีก็อยากได้หลายอยู่
ค่ะ
เพราะเอฟซีมั่นใจหลักร้อยแล้วนะครับ เพิ่นว่า 10 กว่างวดบ่หลุดเด้แม่ตุ้ย
ค่ะ
หลักร้อยแล้วนะครับ ก็สิมี 5 มี 7 มี 0 นะครับ หลักร้อย
ค่ะ
เขาก็เอาหลัก 10 ที่เพิ่นให้มาสองคู่เนี่ย หลักหน่วยหลัก 10 นี่สองคู่
ค่ะ
เอาหลักร้อยเพิ่นมาใส่เนาะ
นี่เพิ่นว่าหลักร้อยนี่บ่เข้าใจเฮ็ดแบบนั้น
คือมันว่ามัน 5
เป็นหน่วย
สมมุติ 95 ว่าเจ้าก็ 59 ว่าซั่น 595 795 095 เข้าใจไหมบัดนี้
หลักร้อยหน่วย 10 ร้อยคืออยู่นี่
ร้อยนี่แม่นไหม เอามาเพิ่มมาใส่ตัวนี้ไหม
เออ หลักร้อยเอามาใส่
คือ 5 595 นี่มันเนี่ย
เออ
7 795 เนี่ย
หมายถึงว่า
095 เออ
เออ เข้าใจ หลักร้อยมาใส่
เอาไปซื้อเพิ่นจะได้เข้าใจหลักการเฮ็ดเลข
หลักร้อย
หลักร้อยเนาะนะครับ ก็เลยอธิบายเพิ่น อาจสิส่งบุญไว้หน่อย
หลักร้อย
เนาะ หลักร้อยเข้าใจเนาะ
ค่ะ
คือว่าเอา 5 กับ 7 กับ 0 มาเพิ่มในสองตัวเพิ่นมาให้
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นให้มาหน่วย 5 เพิ่นให้มาหลัก 10 กับหลักหน่วย
ค่ะ
เห็นไหม นี่หลัก 10 หลักหน่วยเด้เนี่ย
10 หน่วย
เออ
เดี๋ยวเอาหลัก
นี่ นี่ 10 หน่วยเห็นป่ะนี่ นี่หน่วยนี่ 10 นี่
หน่วย
นี่หน่วยนี่ 10 นี่เห็นป่ะนี่ เอาร้อยมาใส่นี่ ใส่ข้างหน้านี่
เข้าใจแล้ว
เออ
หน่วย เนาะ 10 ร้อย
เอามา ต้องมาได้สอนนั่นแม่ตุ้ย
บ่ฮู้
เลยหลักร้อยหลัก 10 อยู่แล้วว่ะ
เราก็ให้แบบหลักร้อย
เออ เพิ่นบ่เข้าใจนะว่าจะเฮ็ดแบบใด เอาก็เรียนไปนำกันเลยพี่น้องเอ้ย นะครับ อาจารย์อิ๊ดให้มาเนาะนะครับ เรียกว่าหลายตัว
ค่ะ
เออ นะครับ ก็สิมีนะครับ เลขวิ่ง 9 กับ 8 บนล่างเนาะ จับไป 95 97 90 85 87 80 หลักร้อยก็ไม่ 5 กับ 7 กับ 0 นะครับ เพิ่นบ่มีตัวเน้นเนาะมื้อนี้เนาะ
ค่ะ
ดังเอฟซีมาตัวใดก็ลองเบิ่งเอาเด้อนะครับ สำหรับแนวทางของอาจารย์อิ๊ดนะครับ เอฟซีก็คอมเมนต์มาหลายอยู่
ค่ะ
มักเลขเพิ่นว่าเพิ่นให้เลขร้อยแม่นนะครับ จับคู่ก็แม่น เลขชุดสองตัวก็แม่นเนาะ
ค่ะ
เอานะครับ พี่น้องก็ลองเลือกสรรหาเบิ่งมักตัวใด เข้ากับความฝันเฮา
ค่ะ
หรือมีเลขตรงใจกันก็ลองทดสอบเบิ่งเด้อนะครับ สำหรับอาจารย์อิ๊ด
ค่ะ
เพิ่นก็สุดยอดอยู่แล้วล่ะนะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ลงให้คือเก่าด่วนๆนะครับเนาะ
ค่ะ
นะครับ ขอบคุณอาจารย์อิ๊ดหลายนะ
ค่ะ
เว้านำเพิ่นก็เว้าบ่เป็น เพิ่นบ่มีมุก
ว่าคือจบไวแต่ซั่นเด้
เออ ลาวฮอดแล้วก็เว้าเลขโลดแม่เนาะ แต่สิวางได้แล้ว พวกเฮาก็ได้
เพิ่นเว้าเล่นบ่เป็น
เฮาเว้าเล่นนำเพิ่น เพิ่นก็เว้าเล่นนำเฮาบ่เป็นแหม
จบไวแหม
เออ หมอรวยก็บ่จักสิมีมุกแต่สิวางได้นำเนาะ ก็เลยได้วางตั๊ว เออ เพิ่นเว้าเล่นนำเฮาบ่เป็นแหม <laughs> บ่มีมุกเว้าเล่นกับลาวนะ จริงก็สิเว้านั่นเว้านี่ก็ต้องถามเลขนะ
อันนี้
เพิ่นมาฮอดเพิ่นก็ใส่เลขเลยนะ
มันก็จบไวเนาะ
เออ เลยจบไวนะครับ เอาว่าเป็นหยังเนาะ ก็ยัง
ค่ะ
ยังขี้ร้ายเฮาก็ได้ยินจากปากเพิ่น
ค่ะ
นะครับ ก็ชัดเจนในเรื่องตัวเลขนะครับ
ค่ะ
มื้อนี้ก็ตามไปเลยเด้อนะครับ สำหรับแม่เขียวน้อยเนาะ
ค่ะ
แม่เขียวน้อยเดี๋ยวไปตามแม่เก๋ให้นะครับ
ค่ะ
ส่วนอาจารย์คำนวณหลายๆท่านอาจารย์ก็สินำให้เก่าล่ะนะครับ ก็สิลงเร็วช้าคอยสลับกันไปกับเลขฝันเนาะ
ค่ะ
มันต้องสลับกันนี่แม่ตุ้ย
ต้องสลับอะไรก็บ่ดี
มันบ่แม่นบ่ดี
สลับกัน
มันมีแต่คำนวณหลาย มันก็ พี่น้องก็จะบ่เห็นฝัน
เดี๋ยวมีฝันแล้วคำนวณสลับกันไป
เออ สลับกันไป ควักกันไปละนะครับ อาจจะบ่ได้แต่คำนวณ คำนวณ คำนวณสินะ พี่น้องสิเบื่อ
ค่ะ
เออ ความหมายนั่นน่ะ บ่ได้ว่าแต่ลาวบ่ดีดอก ดีเบิดล่ะ ขอแต่มันเข้า
พี่น้อง
ไทยมัน 15 มื้อจั่งได้เงิน อยู่ถ่ายหยังกระดอกกระแดเนี่ย ลาวออกซุมื้ออยู่ ซื้อลาวเนี่ยมันรวยแล้วแม่ง
ซุมื้อนี้คือ ลาวเนี่ยมันออกดู เออ สิบ่มีเงินสิซื้อเด้
เออ ซื้อมันถืกหยังเลขมันจะแม่นๆ ด้วยอาจารย์ เออ
หลายท่านหลายๆ อาจารย์ นะครับ ซุมื้อนี้เลขลาวหลายเนาะ
ครับ โอ้ย เรียกผมมักลาวแล้ว เดี๋ยวนี้หมอลอยถืกลาวเกือบซุมื้อวันนี้เลยเนี่ย
มันได้ซื้อดูไหม
จับนำอาจารย์ในห้องนี่ล่ะ อาจารย์แม่นๆ นั่นล่ะ
รอเลขไทยมันโดน 15
เออ นั่นล่ะครับ ซื้อเอาแต่บ่ซื้อหลาย บ่ได้ไปซื้อตัวละ 500 ตัวละ 1,000 นี่ซื้อตัวละ 5 บาท <laughs> 10 บาทนะครับ
ก็ถ้าถืกมันก็ได้คัก
เออ ค่ากับข้าวเด้นะครับ
ค่ะ
ผู้ใดมีทุนก็แล้วแต่พี่น้องเนาะ
ค่ะ
ส่วนหมอรวยก็ซื้อซุมื้อคือกันล่ะ ซื้อทีละ 5 บาท 10 บาท
ถืกดีอยู่เด้เนาะ
ว่าสามงวดซ้อน สี่งวดซ้อนแล้วมัน ลาว
ดวงกำลังมาฟ้าวเอา
นะครับ พี่น้องเอฟซีก็ลองติดตามเบิ่งหลายท่านหลายอาจารย์เนาะ อาจารย์นี่เพิ่นก็บอกว่าเก่งมาแล้วก็ขออนุญาตเว้าเล่นหัวไปนำ พอได้เวลาละ เอานะครับ
เพิ่นให้ตัวเลขเราก็ฟ้าวกันว่าง ว่าง
ครับผม ให้ตัวเลขแล้วก็ฟ้าวว่าง แต่ว่างได้ละหมอรวยก็ได้
แต่บ่ทันได้พอ 2 นาที
ไปว่าเป็นกันหมอรวยก็ได้เนาะ เอาแม่ตุ้ยเว้าบัดนี้มีเลขตัวไหนเนี่ย
อาจารย์อิดเพิ่นให้มาก็มีวิ่ง 9 กับ 8 บนล่าง จับคู่ 95 97 90 85 87 80 หลักร้อย 5 7 0 ค่ะ
ตามนี้เด้อนะครับ สำหรับแนวทางของอาจารย์อิดนะ
ค่ะ
เอาผู้ใดมักแนวทางอาจารย์อิดก็ลองเบิ่งเด้อนะครับ มักตัวใดก็เลือกเอา
ค่ะ
ให้โชคให้หมานนำอาจารย์อิด เพิ่นว่างวดนี้น่าจะมีโชคเพิ่นว่านะครับ
ค่ะ
เออ หลักร้อยแล้วก็เข้าดูเนาะ
ค่ะ
เอาให้โชคดีมีชัยสุขสุขคน สวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆ
ค่ะ
นะครับ ก็พอดีมีเอฟซีโทรมา
ค่ะ
ขออนุญาตไปตุ้ยรับ บอกกับเอฟซีนะ วางสายนะมีเด้อ
ค่ะ
สวัสดีครับ ครับผม
ค่ะ เอาหมอรวยกำลังคุยกับเอฟซีเพิ่นอยู่แล้วค่ะ
8 นาทีครับ วางรถ เออ วาง 8 นาที วาง
กดเลยเนาะ
8 นาทีไป
ได้แล้ว
เอาวางเลย
เอาเอฟซีเพิ่น
ครับผม
หมอรวยคุยกับเอฟซีอยู่ ขอให้เอฟซีโชคดีกับอาจารย์อิดตำลาวเย็นนี้ โชคดีกับอาจารย์อิด
ครับ
สวัสดีค่ะ
210